Okay.
ร้อย โอ้กำเดียวเนาะเนี่ยหมายเมืองมันกำเดียวจะเนี่ยตะกี้ หมายตรงหิมตาย มันอยู่ที่จังหวะนกเนาะ อู้หู อาจารย์แดงขออนุญาตตลอด ขออนุญาตตลอดครับผมช่วงนี้นก ตอนนกขออนุญาต บทสลับคอสักกำเนาะปีแดงเนาะ ตบไปสองนะครับเนี่ยครับซอยรอบคอครับผม
แล้วว่ามันมีนี่
สร้อยรอบคอครับ
เออแพ็คคู่อ่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเนี่ย
เออก็บอกแล้วว่ามีไม่เชื่อเห็นไหมล่ะ
ไม่ได้หากันง่ายๆเด้อสร้อยรอบคอเนี่ย โอ้โหกว่าจะได้
ครับ
หายากเนาะแต่ได้ก็ได้ง่ายๆเลยเนาะ
โอ้แต่ แต่ตัวใหญ่เออมันมันมาเล่นแป๊บเดียวเองนะ
เนาะ
มันบินมาคนละฝั่งแล้วมันบินมาลงเลย
นี่ครับ ขนาดตัดหญ้านั่นน่ะนะ
เออ
แว้นมอไซค์อยู่นั่นน่ะ
แข่งรถกันเนี่ยไหนจะงานบุญวัดอีกเสียงเพลง
โอ
ทายก้ประกาศอีก
ย
อ่ะ โอ้ยมันติดนานมันรุดจนจะหมดเลยลงอยู่
เออ มันโดน
เออ
ตะข่ายเนาะพันเนียดเนาะ
เออ เอา
โอ้สร้อยจริงนะเนี่ย
เออ
ของแท้แน่นอนครับ
โอ้แข่งกับสวย
นี่ไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้เย็บคอติดกันนะครับ
อืม โอ
ดูแข้งก่อน
้ โอ้แข่งกับสวยเออ
แข้งสั้นเนาะ แข้งใหญ่ด้วยเนี่ย
เออใช่ เออเอา
ขนาดโอ้ แน่นอนครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ตัวนี้
ก็เป็นคลิปของน้องทีมงานนะครับผมที่ว่าอันนี้เนาะให้ชมเมื่อกี้ ไหน เอ๊ะมันเป็นคู่อย่างพ่อเดี๋ยวต้อง
ต้องดูในคลิปเนาะ
ดู ดูในคลิปก่อน
ว่าแป๊บเดียวอ่ะมันเข้ามาแป๊บเดียวเอง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปแป๊บ ตกลงแล้วไม่ใช่ครูอ่าง ดูในคลิปแล้วไม่ใช่ครูอ่างครับมันครูสลับกันคิดว่าครูอ่างแป๊บเดียวเนาะมันมัวแต่เล่นหมากันนั่นเนาะ เล่นหมา <laughs> แต่เล่นหมาข้างกว่าหมามันจะเป็นต้องเล่น
มันลงไวจริงนะ มันลงไวจริงแป๊บเดียวลง
อืม ครับผมโอ้สวยสวยนกสวยเสียงเข้าต๋องครับผม นี่เนาะ
ยังไงอีก
ขึ้นนี่ครับผม มีเสียงใหญ่อยู่โซนนี้นะครับผมโอเคเนาะแน่นอนหวานจ้วงเนาะเดี๋ยว
ครับผม
หมายมะหมายนะหมายนะ ตัวเมียปล่อยนะ ผู้เก็บเมียปล่อยครับไอ้ตัวนี้บินลัดลงครับผม อยู่ข้างบนอย่างก็เขาห้องว่าอยู่บนเสาเนาะโอ้โห
อืม
อยู่บนเสานี่
นั่นแหละนั่นแหละตัวดึงนกอยู่
อยู่บนเสานี่แตกต่างกันเลยนะครับไส้มัน ไส้นี่แตกต่างละ
ขนาดต่างกันเลยนะ
อืมต่างกันแต่เข้าหาพะเนียดแบบนี้มาจับดูนี่
ขนาดต่างกันเลย
ก็ตัวไม่ใช่ว่าเล็กๆเด้อ
ครับ นี่มันดู
ตัวไม่ใช่ว่าเล็กๆเด้อนี่
ดูนี่มันก็ตัวใหญ่อยู่แต่เมื่อกี้ที่มันอยู่คู่กันเนี่ยมันจะเห็นเลยตัวเนี้ยเล็กเล็กกว่าเยอะเลยนะ
อืม อยู่คู่กันนี่โอ้ตัวอย่าง เออไอตัวผู้ตัวใหญ่เลย
ตัวเมียครับตัวเมีย
ไอ้นี่ตัวนี่เล็กกว่าเยอะแล้ว
อืม
นี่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 โอ้เข้าเต็มนะหัว นี่ครับตัวเมียนะครับผม จับเก็บตูดดูอาจารย์แดง จับตะเกียบตูดดิ
โอ้
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อ้าวปล่อยครับ ดีเก็บไม่ดีปล่อย ตัวเมียครับผม
ในดินแดนพื้นเมืองแพร่มีพวกเราคนต่อนกนก
ไปคุณ น่ะมันไปที่ไหนนะ
นกเขาใหญ่สายป่าเมืองแพร่
เอ๊ะ
ชื่อเสียงโด่งดังในป่าเมืองแพร่เรา
เรียกลงครับ เอาครับ
เก่งคนเมืองแพร่เรา
จะลงไม่ลงครับ
พวกพ้องทีมงานเมียนา
นี่ครับ ตองเรียกอยู่ครับผม
เรียกกัน
ตองเรียกอยู่ครับผมนู่น
ว่าสายโอโมได้โมดี
นู่น จะมาแล้วครับ นี่โอ้ยจะเข้าผมรอมกะข้างง่อมหาตอง นี่ครับ ตองเรียกอยู่อ่าโอเคครับหวานจวกไปนั่งหน้าหน่อย
มีทั้งกินเมา
สนุกสนานกันไปครับ ขออนุญาตครับ
มีทั้งนั่ง
ขอยาทำไม
เข้าตี